กรณีที่มีการนัดผ่าตัดไว้แล้วนะคะในที่ศูนย์เลสิคปิยเวชนะคะก็จะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ที่หมอกำลังจะพามาเหมือนกับสวมอยู่ในสถานการณ์นั้นให้ดูนะคะเมื่อเราขึ้นมาที่ชั้น 6 ค่ะมาที่ศูนย์เลสิกก็จะมาติดต่อที่เคาน์เตอร์แล้วก็ยื่นบัตรนัดให้นะคะ เมื่อยื่นบัตรนัดเรียบร้อยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าถ้าคนคนนั้นต้องมีการถ่ายภาพกระจกตาอีกครั้งหรือวัดสายตาซ้ำอีกครั้งก็จะต้องผ่านขั้นตอนเหล่านั้นบางคนอาจจะต้องมีการขยายม่านตาอีกครั้งต้องทำให้ครบก่อนเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะที่นี่จะมีการส่งไป swab ก่อน ถ้า swab เรียบร้อยทำ ATK ผ่านจึงจะได้ชำระค่าใช้จ่ายค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าก่อนทำมีขั้นตอนอะไรบ้างเชิญเลยค่ะ มีการวัดสายตาเรียบร้อยนะคะกรณีที่มีการขยายม่านตาขยายเรียบร้อยเช็คทุกอย่างดีแล้วนะคะ พร้อมที่จะผ่าตัดเราก็จะเข้าไปอยู่ใน ด้านของ section ของห้องผ่าตัดซึ่งเป็น section ด้านหลังของศูนย์เลสิกแห่งนี้ค่ะ ที่นี่นะคะห้องเตรียมตัวผู้ป่วยค่ะความสำคัญคือทำยังไงจะให้1คนไข้เข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำอะไร ทำยังไงขั้นตอนเป็นยังไงนะคะอันที่2ก็คือทำยังไงจะไม่ให้เจ็บแล้วก็อันที่3ทำยังไงจะทำให้การผ่าตัดรักษานั้นเนี่ยเป็นไปได้อย่าง smooth ไม่มีปัญหายาที่เราใช้หยอดส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาชากับยาแก้อักเสบนะคะและนี่ก็คือห้องเตรียมผู้ป่วยนะคะซึ่งในขณะนี้นะคะเราก็กำลังหยอดยาซึ่งมียาชาแล้วก็ยาแก้อักเสบนะคะ นี่ก็หยอดให้ดูเลยนะคะเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าผู้ป่วยแล้วก็ใส่หมวกให้อยู่ในวิถีที่สะอาดนะคะแล้วก็มีรองเท้าด้วยนะ ยาหยอดตาหลักๆก็จะเป็นยาชา แล้วก็ยาแก้อักเสบนะคะข้อมูลที่สำคัญที่คนไข้จะต้องรู้ก่อนทำก็คือทำวิธีไหนทำยังไงจ้องอะไรนะการเช็ดตา ทำยังไงเพราะว่า พอตอนเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราจะให้เช็ดตาเลยก่อนมาเจอนะจะต้องเช็ดตาให้ได้แล้วก็การดูแลตัวเองหลังทำ ในคืนนี้ว่าจะต้องเน้นเรื่องอะไรนอนมากๆถ้ามีน้ำตาไหลเยอะไม่ต้องเปิดที่ครอบตาออกมาอย่างนี้เป็นต้นนะทุกอย่างก็จะให้ดูผ่าน QR code เป็นวิดีโอหมดนะคะเพื่อความเข้าใจก่อนทำทีนี้จากห้องนี้เมื่อเรียบร้อยเราก็จะเชื่อมต่อไปยังห้องผ่าตัดนะทุกคนอยากเห็นห้องผ่าตัดกันใช่ไหมเดี๋ยวเราเดินไปดูด้วยกันว่าห้องผ่าตัดตรงนี้มีวิธีการกำกับการเดินไปยังไงแล้วเข้าไปดูห้องผ่าตัดกันนะคะ เราจะพาคนไข้ออกมาจากห้องเตรียมผู้ป่วยนะคะแล้วก็ค่อยๆเดินมายังห้องเลเซอร์นะคะซึ่งคุณหมอที่จะทำผ่าตัดก็จะล้างมือตรงนี้ก่อนนะก่อนที่จะเข้ามาในห้องเลเซอร์ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ มาเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าห้องเลเซอร์นั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ ในห้องนี้ถ้าเข้ามาทุกคนอาจจะรู้สึกว่าอากาศเย็นมากเพราะว่าเราต้องควบคุมทั้งอุณหภูมิความชื้นทุกอย่างให้เป็นไปตามกำหนดเพื่อให้ผลออกมาดีแล้วก็แม่นยำนะคะซึ่งในห้องนี้ประกอบด้วยเครื่องเลเซอร์2เครื่องด้วยกันนะคะคือเครื่อง Excimer Laser หรือเป็นตัวเจียระไนรักษาสายตาสั้นยาวเอียงในวิธี SBK กับ Femto Laser นี่คือเครื่องนี้นะคะคนไข้จะนอนเตียงตรงกลางถ้ากรณีที่เราทำ SBK ก็จะแยกชั้นกระจกตาใต้เครื่องนี้แล้วยิงเลเซอร์ต่อเลย แต่ถ้าทำ Femto จะต้องสวิงคนไข้มาด้านนี้เพื่อใช้เครื่องนี้ ในการทำ Femto เปิดฝากระจกตาออกมาก่อนจากนั้นก็สวิงไปเจียระไนรักษาตาใต้เครื่องนี้นี่คือเครื่อง Excimer Laser และนี่คือเครื่อง Femtosecond Laser ค่ะ Excimer Laser มีชื่อเรียกว่า Wavelight นะคะ EX 500 นะคะส่วน Femtosecond ตัวนี้คือ Wavelight FS 200 ค่ะ ในวันนี้ที่มาพาชมนั้นก็จะทำให้ทุกท่านเห็นว่าการทำเลสิกในวันที่ทำนั้นน่ะไม่ได้น่ากลัวอะไรเพียงแต่เราต้องเตรียมตัวให้ดีนะสิ่งที่เราจะต้องทำคือเรื่องของการใส่เสื้อผ้ามาให้เหมาะสมนะคะแล้วก็ ห้ามฉีดน้ำหอมมาเด็ดขาดเพราะว่าการฉีดน้ำหอมก็จะทำให้รบกวนเลเซอร์นั่นเองถ้าเราเตรียมตัวมาให้ดีการทำเลสิกก็ไม่น่ากลัวอะไรวันนี้หมอขอบคุณสถานที่ศูนย์เลสิกโรงพยาบาลปิยเวชที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ